Hi ทุกคนวันนี้พี่แจงอยู่ที่บ้านบึงนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เราเพิ่ง renovate เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสไตล์การ renovate ของคิดดีโฮมนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ค่ะเข้ามานะคะ ก็จะเห็นหน้าบ้านกว้างๆอย่างนี้นะคะ ปูโรงจอดรถให้ใหม่นะคะ เป็นกระเบื้องข้างบนหลังคา พี ยู โฟมนะคะ แล้วที่สำคัญหลังนี้นะคะ ตอนแรกมีพื้นที่ด้านข้างเหลือนะคะ ทางเราก็เลยออกแบบให้มีห้องที่เราต่อเติมเพิ่มนะคะ ด้านหน้าอาจจะเป็นไว้สำหรับทำงานห้องนอนรับแขกหรือเอาไว้ไลฟ์สดขายของก็ได้ พี่แจงก็มองถึงว่าพื้นที่ด้านข้างของเราค่อนข้างกว้างหน้าบ้านเรากว้างนะคะ เราก็เลยดีไซน์ออกมาให้มีห้องเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันค่ะ นี่นะคะ ประตูอลูมิเนียมบานใหญ่พี่แจงก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ภายในเราทำฝ้าสูงๆแบบนี้เลยทำให้เข้ามานะคะ ถึงแม้จะเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ให้ความโปร่งมากๆ แล้วก็ตัวพื้นเราปูด้วย เอส พี ซี นะคะ อันนี้กันน้ำกันปลวกทนทานแน่นอนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ สามสิบสี่ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ตัวห้องนอนที่หนึ่งเราออกแบบเพิ่มขึ้นให้ ตัวบ้านห้องนอนเราจะสังเกตว่ามีหน้าต่างเพื่อรับแสงนะคะอันนี้ก็จะเป็นสไตล์การออกแบบของคิดดีโฮมเช่นกันค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวโดยปกติบ้านหลังนี้พี่แจงมาครั้งแรกอะมันมีแค่สองนอนหนึ่งน้ำทางเราก็ดีไซน์ออกแบบมาให้ใหม่ให้มีห้องน้ำในตัวได้ด้วยไม่แคบนะคะตัวนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกจะแถมโต๊ะทานข้าวให้นะคะไฟตกแต่งโต๊ะทานข้าวให้ด้วยและที่สำคัญคือเมื่อก่อนห้องน้ำอะมีแค่ห้องนี้ห้องเดียวทางพี่แจงก็ออกแบบเพิ่มเข้ามาไม่ได้รู้สึกแคบหรืออะไรเลยก็คือเป็นการใช้งานได้ปกติเลยนะคะค่ะแล้วเราก็ออกมาที่โซนครัวกันนะคะ ตัวครัวพี่แจงทำเป็นเคาน์เตอร์ยาวๆอย่างนี้แล้วก็เป็น L มาอย่างนี้นะคะ เพื่อใช้งานได้สะดวกแล้วก็แถมเตาแก๊ส hood ดูดควันของฮาเฟเล่ให้ด้วยนะโฆษณาให้นิดนึงเผื่อเขาจะมาจ้างรีวิว <laughs> ค่ะแล้วก็เดินออกมาด้านข้างก็จะเป็นโซนซักล้างพี่แจงก็ทำระแนงกันไว้ให้อย่างนี้ แต่ว่าด้านนี้เรายังปล่อยเป็นที่โล่งนะคะเผื่อลูกค้าซักผ้าจากโซนนั้นแล้วก็ดึงออกมาตากตรงนี้ได้เป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องไปตากผ้าโชว์หน้าบ้านบอกได้เลยบ้านหลังนี้ดีมากๆใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะโซนบ้านบึงนะคะ หลังนี้พื้นที่ สามสิบสี่ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ บ้านสวยแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาที่คิดดีโฮมได้เลยค่ะบ๊ายบาย
จัดเต็มเหมือนคุณได้บ้านใหม่